ธนาคารทหารไทยธนชาตปฏิเสธ กระแสข่าวควบรวมธนาคารกรุงไทย ยืนยันไม่มีในแผนงาน 5 ปี ธนาคารทหารไทยธนชาต หรือ TTB ชี้แจงต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยว่า ตามที่มีรายงานข่าวณวันที่ 12 มีนาคม 2568 เกี่ยวกับการควบรวมกิจการระหว่างธนาคารทหารไทยธนชาต และธนาคารกรุงไทยนั้นข่าวดังกล่าว ไม่เป็นความจริง ธนาคารไม่ได้อยู่ในกระบวนการควบรวมกิจการตามที่ปรากฏในสื่อรวมทั้งไม่มีแผนการควบรวมกิจการกับธนาคารอื่น อยู่ในแผนงาน 5 ปีแต่อย่างใด ทั้งนี้ธนาคารยังคงมุ่งเน้นพันธกิจสำคัญ คือการ Make Real Change หรือการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่มีความหมาย เพื่อให้ลูกค้าของธนาคารกว่า 10 ล้านคนมีชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้น ผ่านกลยุทธ์การสร้างการเติบโตแบบ Ecosystem Play และการดำเนินธุรกิจอย่างรอบคอบ และสอดคล้องกับแนวทางการให้สินเชื่ออย่างรับผิดชอบ และเป็นธรรม Responsible Lending อีก ทั้งยังเดินหน้า Transform องค์กรอย่างรอบด้านเพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน เพื่อนำไปสู่การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับองค์กร และสร้างผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นอย่างยั่งยืน สุดท้ายถ้าถูกใจคลิปนี้และสนใจคลิปดีๆเกี่ยวกับการลงทุนกดถูกใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับการลงทุนครับ